คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกมนี้ตำนานแห่งเพอร์ซิอุสนั่นเองนะคุณผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาแบบทุนหนาๆหนักๆไปเลยนะคุณผู้ชม วันนี้พกมาที่ สี่หมื่น เริ่ม bet กันที่ ห้าร้อย ไป เนี่ยบอกมาแล้ว สี่ร้อย
Okay.
คุณผู้ชม มาเริ่มเลย คือเกมนี้เราเคยอัพไปแล้วตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆเลยคุณผู้ชม เออ คือฟีเจอร์ของเกมนี้เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เขาจะเป็นตัวคูณเนี่ย มันดี โอ้โห ทำไมมันแตกรัวมากเลยอ่ะคุณผู้ชม บวกมา หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห อย่างจวดเลย จวดมาก เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชม มาตัว Q เออ นี่คูณสาม มาค่ะ คือตัวคูณของสัญลักษณ์อะเขาจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนาะคุณผู้ชม อ่ะ A คูณห้า อ่ะ Q ต่อเลยคูณห้า เออ โอ้โห จบแล้วเหรอ หมุนแบบรัวๆเลยมาสิ โอ้โห ตัว Q เยอะมาก เราได้คูณเก้านะ โอ้โห ไม่คอมโบต่อเสียดายมาก คือตัวคูณที่เขาสะสมเนาะ มันจะคูณในครั้งถัดไปนะคุณผู้ชมที่เราได้เนาะ อ่ะ คูณสี่ ปึ้ง โอ้โห รอบนี้คูณแปด มาเลยนี่ แจกัน รู้เสียดายตัว เค อ่ะ โอ้โห รอบนี้แจกันเยอะ ตัว เจ ไม่มา <laughs> โอ้ เสียดาย น่าจะคอมโบไปต่ออีกหน่อย คิวมา อืม เช่าใจ มา รอบนี้คูณเก้า เออ คูณสิบสาม โอ้โห เยอะมาก บวกมา ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
Okay.
โอ้โห สุดนะ ตัวคูณมันดีไงคุณผู้ชมมันเลยแบบ มันอาจจะทำให้จ่ายเยอะขึ้นแหละ ถ้าเราได้แบบคอมโบหน่อยอะนะ รอบนี้คูณเก้า โอ้โห เสียดาย อ่ะ คูณสาม แจกันมา อืม ไม่มา scatter เนี่ยเขามาสามตัวบ่อยมากแล้วนะ แต่แบบ เขาหลบอ่ะ ไม่มาเลย แจกันมาเลย แถวแรก โอ้ เสียดาย <laughs> เราจะไม่เชียร์แล้วนะ รู้สึกว่าเชียร์อะไรมันไม่เข้าเลยอะ อ่ะ ขออนุญาตหมุน auto ไปอีกนะ เมื่อกี้หมดแล้ว ปึ้มนี่ คิวคูณสี่ อุ้ยพันสองอยู่นะ ว่าไม่ โอ้โห แผ่นใหญ่มาก รอบนี้ อุ้ยเสียดายตัวเจ บอกเลยว่าคูณแผ่นใหญ่ๆ เมื่อกี้นี่แบบถ้ามาคอมโบอีกนี่จวดอยู่ โอ้โห รอบนี้บวกหนึ่งหมื่น โอ้โห สุดนะ สุดมาก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เป็นรางวัลก้อนโตคูณสิบเอ็ด คุณผู้ชมคิดดู เราเบ็ดกันที่ห้าร้อยเล่นแบบทุนหนาหนาหนักๆไปเลย โอ้โห สุดนะนี่ฟรีเกมจะขนาดไหนเนี่ย ไปเลย อุ้ยดูหน้ากากคูณห้า โอ้โห ไม่มา ไป คูณห้า แต่คูณเขาเยอะนะ คุณผู้ชม มันไม่มีคูณหนึ่งคูณสองนะ ไม่ ไม่โบเบ้นะ คูณสามคูณห้าคูณแปดอย่างนี้เลยนะ มา scatter หนึ่งตัว ลงมา โอ้โห อ่ะลุ้นอีก ลุ้นให้เหนื่อยไปเลย มาสักหนึ่ง โอ้โห เสียดายมาก แค่ตัวเดียวเองอ่ะเนาะ ก็ไม่มาอ่ะเนาะ มารอบนี้คูณแปด โอ้โห ไม่เข้า เสียจุย ไปเลย ตัวเจมา หุย อุตส่าห์ว่าจะไม่เชียร์นะเนี่ย <laughs> นี่เจมาแล้วเห็นไหม สม สมดั่งคิด อ่า คูณห้า เรียบร้อย ไปค่ะ คูณห้าอีกแล้วค่ะ A ค่ะ คูณ โอ้โห คูณแปด คิวคูณแปดพันสองไปเลยคุณผู้ชม โอ้โห บวกมาพันห้ารวมทั้งหมด ตึ้ง เฮ้ย ทีแรกเราแอบแบบแตกกระจายนะ ตอนนี้เราเหลือกันที่สองหมื่นเจ็ดนะคุณผู้ชม เริ่มจะแบบไม่ใช่แล้ว ยังไงล่ะ อ้าว ตัวคิว โอ้โห หมดแผงบวกคูณแปด มาพันสอง คูณสามไปเลยค่ะ มาต่อ โอ้โห เอาต่อเนื่องนะ ไหลอยู่คุณผู้ชม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อุ้ยลายตา <laughs> เอ เออ อย่างนั้นคูณสี่ไปเลยค่ะ อุ๊ย แต่ combo แต่ละครั้งเนี่ยคือบวกแบบหลักพันเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมยิ่งตัวคูณเยอะแบบเนี้ยน่ะ โอ้โห ตัว เอ ค่ะแถวแรก เอา scatter ห้าตัวเลยเหรอ วึบวับมาก ไวแบบวึบวับ มาคุณผู้ชม สิบสอง หมุนฟรี เอาจริงๆ คือครั้งที่เราเล่นไปครั้งก่อน เราไม่ได้เข้า free game นะคุณผู้ชม เราแตกนอกเนาะ ครั้งนี้มาเข้า free game แล้วลองดูว่า free game เขาจะแตกดีเหมือนข้างนอกเขาไหมนะ มาค่ะ คูณห้า โอ้โห เขาเป็นวายสะสมคุณผู้ชม อะไรอีกเจ็ดครั้ง อ่ะ แจกัน คูณยี่สิบสามไปแล้วตอนนี้ โอ้โห บวกมาอีก เจ็ดพัน สุดยอด แจกันไปอีก คูณยี่สิบสามไปเลยค่ะ เคแถวสาม ไม่มา อ่ะ ไม่เป็นไร เหลืออีกห้าครั้ง คิวต่อ โอ้โห ตอนนี้เราคูณสามสิบเอ็ดไปแล้ว โอ้โห สุดยอด ไปต่อตัวเจอือ โอ้โห คุณผู้ชม แตกหนักมาก โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเราแบบจำไม่ผิดหรือมองไม่ผิดคือ สามหมื่นนะ บวกรางวัล น่าจะเป็นรางวัล super mega เนาะ คูณเยอะขนาดนี้ bet เยอะขนาดนี้ โอ้โห สุดปังกับเกมนี้บอกเลยเกมใหม่ นี่คือดีเสมอ ฟีเจอร์ดีไม่พอคือแตกดีด้วย สุดยอด อวยยศ อวยยศให้เพอร์ซิอูสนะคะ บวกมาสี่ไม่ใช่สามหมื่นคุณผู้ชม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ โอ้โห นี่คือแบบไม่แตกต่อยังยอมรับได้นะ สิบสอง หมุนฟรีรางวัลรวมคือ หกหมื่นสี่พัน โอ้โห ขาอ่อนนะคุณผู้ชม ต้องขอยาดม บอกเลยเกมนี้มุกคิดว่าเอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ กำไรกลับไป ห้าหมื่น จุกจุก มุกคิดว่าถ้าใครอยากร่วมสนุกกับเกมนี้ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปร่วมสนุกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันเนาะ บ๊ายบาย